สวัสดีค่ะ ส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตผู้คนในอุษาคเนย์ดำเนินชีวิตอยู่กับสายน้ำค่ะ ที่เป็นทั้งที่หาอยู่หากินและพึ่งพาทางจิตใจ ทั้งชาวลาวไทยเวียดนามและกัมพูชานะคะ ต่างก็พึ่งพาความอุดมสมบูรณ์ของลำน้ำโขงค่ะ ที่ไหลหล่อเลี้ยงผู้คนแถบนี้มาอย่างยาวนานก่อร่างสร้างวัฒนธรรมทั้งร่วมและแตกต่างค่ะ และเปิดม่านอุษาคเนย์ตอนแรกวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับแม่หญิงลาวค่ะ ที่ยังคงยึดมั่นในพระพุทธศาสนาและวิถีเรียบง่าย ตามแบบลาวลุ่มแห่งเมืองบอลิคำไซค่ะ
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບ ຂໍຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານເຂົ້າສູ່ການສະເໜີຂ່າວຈາກໂທລະພາບຊ່ອງແປດແຂວງບໍລິຄຳໄຊ ທຳອິດນີ້ມາເລີ່ມກັນທີ່ຂ່າວປະກາດຮັບຮອງສາມບ້ານຂອງເມືອງບໍລິຄັນເປັນບ້ານວັດທະນະທຳ ເພື່ອປູກຈິດສຳນຶກໃຫ້ແກ່ເດັກ ແລະ ໃຫ້ເດັກໄດ້ ໃຊ້ຄວາມ
ดอกบานจากวงศาผู้ประกาศสาวแห่งสถานีวิทยุและโทรภาพบริคำไซ
ປະກອບ ມີ ບົດຮຽນເປັນ ຜູ້ ຄວາມ ທ່ານທອງ ພັດທະນາ
ทำหน้าที่รายงานข่าวทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหกโมงครึ่ง
ເທບວົງ ກຸສົນ ຈຳກັດ ເປັນ ຜູ້ຮັບເໝົາ ກໍ່ສ້າງ ຊຶ່ງ
ห้า ปีกับภารกิจหน้าจอที่สื่อสารเรื่องราวในบริคำไซทำให้ต้องติดตามข่าวสารทุกวันเพื่อรู้เรื่องในลาวและรู้ทันโลก อีกไม่นานจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ด้วยหน้าที่สื่อจึงต้องสร้างความเข้าใจและทำความรู้จักเพื่อนบ้านมากยิ่งขึ้น แขวงบริคำไซอยู่ไกลนครหลวงเวียงจันทร์เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เป็นเสมือนประตูสู่ลาวใต้ และเป็นพื้นที่เป้าหมายในโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ ห้า เชื่อมจังหวัดบึงกาฬในไทย กับเมืองปากซันแขวงบริคำไซในลาว สู่เวียดนามและจีนตอนใต้ ผู้คนส่วนใหญ่เป็นชาวลาวลุ่ม หนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีจำนวนมากที่สุดในประเทศ อาศัยในเขตที่ราบ อาชีพหลักคือปลูกข้าวตามที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง วิถีลาวลุ่มในบริคำไซยังเปลี่ยนไปไม่มากนัก พื้นดินอันอุดมและเป็นจุดบรรจบของน้ำโขงและน้ำซัน ทำให้บริเวณนี้บริบูรณ์ด้วยทรัพยากรล้ำค่า ดังทองคำที่นำมาซึ่งชัยชนะ ตามความหมายชื่อบริคำไซ ขณะที่อีกฟากฝั่งโขงคือจังหวัดบึงกาฬประเทศไทย ดินดำใต้บึงใหญ่คือดินดีเหมาะกับการเพาะปลูก พืชผลและสินค้าจากฝั่งไทยขนข้ามไปอีกฝั่งด้วยเรือข้ามฟากในเวลาเพียง ยี่สิบ นาที บึงกาฬและบริคำไซจึงไม่ไกลกัน
แดนดินถิ่นไกล เหลือตา อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้าแสนงา
ณจุดบรรจบกันของน้ำซันและน้ำโขง
มได้
แลเห็นเป็นน้ำสองสี ที่นี่คือเมืองปากซัน เมืองเอกของแขวงบริคำไซ ความสงบงามเหนือลำน้ำแห่งนี้ เป็นแรงบันดาลใจให้ครูเพลงลาว สุริวัฒน์รัตนสวรรค์ รังสรรค์บทเพลงอมตะ ที่ทั้งไทยและลาว ต่างนำมาขับร้องนับครั้งไม่ถ้วน และทำให้เมืองเล็กๆอย่างปากซัน เป็นที่รู้จักทั่วทั้งลุ่มน้ำโขง
ยามแลงค่ำลงน้ำสั่น โอ้บริคันน้ำสั่นไหลผ่าใสดี และเห็นหมู่สาวเจ้าล่องลอยหมู่ป่าใหญ่น้อยลอยเล่นขี่สิ้นแสงสุรีสดสี แสงจันทร์
ຄົນລາວ ແລະ ຜູ້ຍິງລາວທຸກໆຄົນ ແມ່ນມີໜ້າທີ່ສົ່ງເສີມສາສະໜາ ສຳລັບວັນສິນ ພວກເຮົາຈະພາກັນໄປຕັກບາດຢາດນ້ຳ โดยเฉพาะแม่นผู้หญิงลาว ซึ่งในการไปวัดจะต้องนุ่งถือให้สุภาพ เช่นการนุ่งซิ่นที่มีตีนมีหัว และนุ่งเสื้อให้ปกปิดร่างกาย
ไม่ว่าจะโอกาสไหนชุดเสื้อผ้าที่สาวลาวรวมถึงดอกบานสวมใส่ที่ขาดไม่ได้คือซิ่น
หากว่าอยู่ในสังคมทั่วไปอาจจะแต่งตัวแบบใดก็ได้ แต่ถ้าไปโรงเรียนไปการ อยู่ในโรงเรียนก็จะปลูกจิตสำนึกให้กับเจ้า เวลาไปวัดก็อยากจะให้เขานุ่งซิ่น แต่บาดเวลาใหญ่ขึ้นมา ก็จะให้กับเจ้านุ่งถือแบบนั้นตลอดไป เพราะว่าจะเป็นการเอกอ้างทะนงใจไปเลยว่าคนลาวอยู่ใส่ก็นุ่งซิ่นเกาผมเบียงเนาะ จะให้รู้เลยว่าถ้านุ่งซิ่นแล้วแม่นคนลาว
แม่หญิงลาวนุ่งซิ่นอยู่ในวิถีประจำวัน ยิ่งเมื่อต้องร่วมงานบุญ คนลาวจะแต่งกายเรียบร้อย โดยเฉพาะแม่หญิงจะนุ่งซิ่นผืนสวย นอกจากแสดงความเคารพต่อสถานที่ ยังเป็นความงดงามในเครื่องแต่งกายที่สืบทอดกันมาเป็นเอกลักษณ์ไม่เพียงนุ่งซิ่น แต่แม่หญิงลาวยังต้องตำหูกหรือทอผ้าได้ ถึงจะเป็นที่ยอมรับ ที่บ้านไสสว่างเมืองท่าพระบาทแขวงบริคำไซ ผู้หญิงในชุมชนแห่งนี้เกือบทั้งหมดทอผ้าได้ โดยแม่จะถ่ายทอดวิธีตำหูกให้ลูกสาว ตั้งแต่อายุยังน้อย และเป็นแบบอย่างที่ดีในการนุ่งซิ่นที่ทอจากฝีมือตัวเองลวดลายผ้าซิ่นที่นิยมคือลายดาว ลายสัตว์ ลายธรรมชาติ และลายตัวหนังสือ ซึ่งพัฒนามาจากความเชื่อและวัฒนธรรม ผู้มีฝีมือจะสร้างสรรค์ลายและใช้ทักษะถักทอที่ซับซ้อนขึ้น ซึ่งหมายถึงราคาค่ามือจะสูงตามไปด้วย ผ้าสิ้นของกลุ่มทอผ้าบ้านไซสว่างยังจำหน่ายในหลายพื้นที่เป็นรายได้เสริมของชุมชน
เริ่มเฮ็ดฮูกแต่ปีเก้าสิบสี่ตั้งบ้านใส่สว่างขึ้นมา แล้วทาง แขวงทางเมืองเพิ่นก็ได้มาช่วยเหลือลงทุนให้ที่แรก ดำเนินมาสืบทอดพ่อแม่มาก็มาฮอดปัจจุบันนี้ก็มันได้สืบทอดมามันเฮ็ด เป็นอาชีพ เสริม เพื่อเฮ็ดให้เฮ็ดนานำแล้วก็ได้พอได้เพิ่มเสือครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากแล้วก็ขาดเคินแล้วก็พอมีอยู่มีกินมาเท่าปัจจุบันนี้
การนุ่งสิ้นยังเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่รัฐบาลสนับสนุน กำหนดให้แม่หญิงต้องนุ่งสิ้น เป็นเครื่องแบบนักเรียน ไปจนถึงนักศึกษามหาวิทยาลัย เป็นชุดเครื่องแบบราชการชุดทำงาน แม้แต่มาติดต่อราชการก็กำหนดให้นุ่งสิ้น อีกด้านของระเบียบที่เคร่งครัด คือการอนุรักษ์วัฒนธรรมให้ดำรงอยู่ ท่ามกลางกระแสเปลี่ยนแปลงจากภายนอก
อันนี้ขายอันนี้ได้ ห้าพัน บุรุษหวะ
สี่พันไป
เอาสามพันบ่ได้หรอ
ใช่
จังมันละหัน
สี่
เอาเจ้า ซื้อของกินไปวัด เอานี่ละพอแล้ว บ่
ตลาดชุมชนไม่ไกลบ้านคือที่หาซื้อวัตถุดิบทำอาหารของแม่เท่าธงหลวงสุวรรณวงศ์ชาวบ้านย่านวัดโพสีไสยธรรมสำหรับวันพระใหญ่บุญสัมหะในวันพรุ่งนี้แม่เท่าจะปรุงอาหารมื้อพิเศษที่มีเพียงผัก ข้าวนึ่งหุงสุกใหม่และอาหารที่ไร้ส่วนผสมของเนื้อสัตว์เป็นสำรับจัดถวายพระในบุญสัมหะฮีตปฏิบัติเดือนเจ็ดที่แม่เท่าธงและคนในชุมชนให้ความสำคัญโดยร่วมกันถือศีลบวชขาวและฟังเทศน์บัวลพันธะที่อาจยาวนานข้ามวัน วันนี้ที่วัดโพสีไสยธรรมเมืองปากซันแขวงบอลิคำไซเนืองแน่นไปด้วยศรัทธาบุญที่มาร่วมงานประเพณีประจำเดือนเจ็ด แม้บุญสัมหะจะไม่ได้จัดเป็นการใหญ่เหมือนงานบุญในเดือนอื่นแต่นี่คือหนึ่งในยี่สิบสองของสิบสี่ที่คนลาวถือปฏิบัติด้วยการถือศีลชำระใจให้บริสุทธิ์เว้นการบริโภคเนื้อสัตว์และร่วมฟังเทศน์บัวลพันธะข้อธรรมะที่แสดงให้เห็นบาปบุญคุณโทษ
ปุญโญทากาเลนะตันเตสัมมังคลามุตังอันติมหามังคลาสุทธนายนัมปิพุทเทรัตนังวานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติ
เชื่อกันว่าผู้ใดที่ได้ฟังเทศน์จากพระสงฆ์ที่มีศีลบริสุทธิ์จบในคราวเดียวจะเป็นมงคลแก่ชีวิต และเมื่อผู้ปฏิบัติถึงพร้อมในการชำระกายและใจให้สะอาด อันเป็นหัวใจของฮีตเดือนเจ็ดบุญซัมฮะ หรือบุญชำระ ก็จะได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้อย่างสูงสุด
ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าผู้ใดได้ฟัง ธรรมเทศนาดวงวิเศษ อันชื่อว่า เทศบัวละพันธะนี้ ก็แม่นเชื่อถือกันว่าได้บุญหลายที่สุด และก็ เอ่อหายบาปหายกรรมอืมเชื่อถือกันว่าในนั้น หายพยาธิโรคา เอ่อเมื่อ อ่าสิ้นชีพวายชนไปแล้วก็บ่ได้ ไปสู่อบายภูมิ มีนรกเปรตอสุรกายเป็นต้น
มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเป็นวันศีล ก็เลยมีงานกุศล งานที่ว่าทำบุญก็เลยว่าเข้าวัดฟังธรรมเพราะว่าการเฮ็ดบุญพ่อ พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้บอกสอนไว้ให้ปฏิบัติตาม ธรรมเนียมของประเพณีลาว
พี่น้องประชาชนชาวแขวงบุรีคำไซแม่จะได้จัดงานนี้ขึ้นในทุกๆปี ทั้งนี้ก็แม่นเพื่อเป็นการส่งเสริมเป็นการ อุ้มชู บูรณะพัฒนาพุทธศาสนาของพวกเราให้คงอยู่ยาวนานต่อไป
เพราะมีบัวอยู่อย่างมากมาย ทุกงานบุญจึงเต็มไปด้วยดอกบัวถวายเป็นพุทธบูชา ร่วมกับเครื่องสักการะอื่นๆ เทศบัวละพันธะในงานบุญสัมหะกำหนดสิ่งของถวายอย่างละพันชิ้น บัวเงินและบัวคำทำจากเงินและทองแท้ที่ชาวบ้านช่วยกันสละทรัพย์ เพื่อนำมาแต่งขันถวายพุทธบูชา แทนศรัทธาสามัคคีของชาวบ้านโพสีที่มีต่อพระพุทธศาสนา
ชาวบ้านนี่ก็ถือว่ามีความสามัคคีกัน อย่างใหญ่หลวงเพราะว่าให้ชาวบ้านนี่ได้ช่วยกันหนึ่งละแม่นพวกเราจะต้องได้กาเกียมเครื่อง กาเกียมเครื่องเป็นต้นว่าเครื่องสักการะบูชา หมากเบง ดอกไม้ แล้วก็ เป็นเมี่ยงเป็นหมากเป็นเมี่ยงนะพวกเราละแม่นได้กาเกียมเครื่องเครื่องพันทั้งหมดที่ได้ครบคือคืออันนั้นเห็นอยู่นี่ละเป็นว่ามีอันนั้น อันนั้นเพิ่นเอิ้นว่าคัตตมอนเศรษฐศาสตร์คัตตมอนเครื่องพันหมดเนาะ
รักษาศีลให้ลูกหมู เออกตัญญูให้ลูกเห็น เป็นโฮมโพโฮมใสให้ลูกอยู่เย็นก็คือภาษิตโบราณว่า นั่นบ่ อันนี้คืออย่างนี้เป็นตัวอย่างให้ กุลบุตรภายซอยสืบทอด เอ่อสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ตนสังคม
วัฒนธรรมและฮีตคองประเพณีลาว ข้าพเจ้าคิดว่าสิ่งนี้มันดีอยู่แล้ว เพราะสิ่งนี้เป็นการเตือนให้คนลาวทุกๆคนรู้ว่า สิ่งที่บรรพบุรุษเฮาปฏิบัติกันมานั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และอยากให้ทุกๆคน ปฏิบัติกันแบบนี้ ไปตลอดจนเส้นลูกเส้นหลาน
เพียงน้ำโขงกลางกั้น ลาวไทยแทบไม่แตกต่าง ศรัทธาในศาสนาและตำนานความเชื่อ ร้อยผู้คนสองฟากฝั่งบนเส้นทางสายมิตรภาพ ในวันที่อิทธิพลภายนอกถาโถม ลาวยังคงรักษาวัฒนธรรมไว้อย่างเข้มแข็ง นั่นเพราะถือธรรมเนียมปฏิบัติตาม ยี่สิบสอง คอง สิบสี่ กรอบประเพณีที่ไม่ได้เป็นการบังคับ แต่น้อมรับด้วยความเต็มใจ เป็นจิตสำนึกข้างในที่มั่นคงด้วยรากวัฒนธรรม
อิ่มเอมไปกับวิถีเรียบง่ายทว่าสวยงามของชาวลาวลุ่มแห่งเมืองปากซันไปแล้วนะคะ ก็ชวนให้รู้สึกถึงวัฒนธรรมร่วมในสังคมพระพุทธศาสนาค่ะ ที่ผู้คนในดินแดนอุษาคเนย์นั้นสืบทอดมาอย่างยาวนาน ก็เป็นความรู้สึกทางจิตใจที่ไม่สามารถหาคำพูดมาอธิบายได้ค่ะ และเปิดม่านอุษาคเนย์ในสัปดาห์หน้านะคะ ชวนคุณผู้ชมไปล่องเรือตามลำน้ำสตึงสองแกค่ะ ไปดูวิถีชาวน้ำและวิถีชีวิตผู้คนในเมืองพระตะบองราชอาณาจักรกัมพูชาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ